พ่อใหญ่สมได้หยังมาดังกอก
โอ้ยเราสายพระ
พระเด้
แต่ว่าเอาขวดน้ำ
โอ้ย
เนี่ยสมค่อย มาตั้งหลักมาใหม่
แม่น
แต่ว่าเมื่อนี้
คันสิว่าบ่ได้กินข้าวกินน้ำมาหา
มาหาแห้งไปเราดิ
ไปแล้วบ่
ยังไม่ไปได้ยัง
บ่ทั้งเงินลูกสาว
คือทอดอยู่จังว่าเจ้า
เอาหยังเอาเหล้า
ครับกราบนมัสการครับปู
ลาวพัฒนาครับผม
มาตามเล่า
เมื่อวันวันพุธของปูแตกเลขวิ่งสองตัวหรือปู
แน่นวิ่งให้วิ่งรถแปดกับสามมันออก
<laughs>
เจ็ดแปดบ่
อ่า
เจ็ดแปดกับสามศูนย์
ครับผม
เขาทั้งบนทั้งล่างปู
โอ้เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะเลขวิ่งของปูเนาะเอาบัดนี้มาเบิ่งกันพี่น้อง
วิ่งรูดไหม
อ่าลาวพัฒนาครับผม
พัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับยี่ยี่สิบเก้า
ไอ้วัน เก้ายี่สิบเก้า
วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
เพราะว่านี่เป็นพอมันเป็นอะไร
ตัวหนังสือของปูนี่งามของผมเลยเนาะ เอกลักษณ์ของปู
เอกลักษณ์ เขาโตมาแต่ สักคน ว่า
ครับ
เอาคือหูจักปู เบิ่งหนังสือเอาว่าซั่นเขาว่าเบิ่งตัวเขียนหนังสือแม่นผู้เดียวกันบ่แม่น คือบ่คือหูจักจำเสียงที่บ่เบิ่งหนังสือเขาว่า
อืมเรื่องหนังสือก็จำได้
เอาว่าซั่น
โอ้
มันตัวหนังสือมันบ่คือกัน
ครับผม
โอ้ยเหยียบน้ำไม่อยู่
บ่แม่น
ยี่สิบเก้ากค ห้า
หกหาเลขเคียง เลขเคียงออกเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้ามันออกเจ็ดแปดแปดเก้า
ครับผม
บนล่าง
บ่ได้ตั้งใจมา
แม่นแม่นผู้รุ่นหนึ่งเหรียญรุ่นแรก ไปขวมอยู่ทั้งสุพรรณคนว่าตายจักคน เขาว่าตายหมดรถแล้วเขาว่าพวกเขาเห็น มีเหรียญปูอยู่หน้ารถออกมาหมดทุกคนคนสิบกว่าคนหมด
อืม
ดังเลยปูคำหมดแต่หลายปีแล้วล่ะ แต่รุ่นแรกเพิ่นก็ดังเลยหากันจาละวันนี้หายากแล้ว
ศูนย์หนึ่งสา
อ่ะเลขติดบนล่างมีศูนย์
ม
สี่
หนึ่งสามสี่
เจ็ด
ครับผม
แปด
สี่เจ็ดแปด
ตั้งใหญ่เขียนกันนะบ่ชัดปานใดนะ จับคู่
บ่ติงดี
ศูนย์สาม
ครับผมโอ้นี่ชัดเจนนะพี่น้องชมไว้
อยู่อยู่ในวัดบ้านแสดง
ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ หนึ่งแปด
ครับผมหนึ่งแปด
สามสี่
โอ้ยไม่ได้เสีย
เขาสิลักเอาเขาสิทุบเอาเด้อ
มันได้อยู่ในเงี้ยเขาจะไปถูกเอา
ได้กุญแจย่าง
อยู่ในเฮือนเขายังถูก
ตายตายตายหมดบ่ได้
อันอันน้ำพรนั่นก็เป็นในเงี้ยเขา
สี่
ถูกเอา
เจ็ดหนึ่ง
ได้
พวก
คุณนั่งจะนั่งข้างคุณแม่
เสี้ยนพระเขาเห็นเขาทุบปอกเอาเลยแล้ว เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด
เจ็ดแปดตัวเก่าอีกบ่ปู่
ตัวเก่านี่มันมาตัวเก่า
ครับ
มันออกแปดเจ็ดมันจะมาเจ็ดแปด
เจ็ดแปดอ๋อครับผม
ว่าเฮ็ดไปจังไดก็สร้าง สามสี่เจ้าเขามาเจ็ดแปดตัวเดียวเลย
ครับ
มันนี่เขายังบ่แม่นยังบ่เข้าปันคักปันตัว
ครับผม
ครับ
ตัวนี้ตัวเขาหมดเลยจนว่าโอ้เห็นดอก
อื
มันมาจังสี่ก็เอาจังสี่แล้วจังดอก
ครับผม
ถ้าเลขเล่ามันออกตัวเก่าอยู่ว่าเจ้าเนาะ
ครับแม่นปู่
บ่คือเลข
ที่บอลนั่นก็ว่าจะเอา
ผมมีเงินร้อยเดียวนึงวัน
วิ่ง เจ็ดแปดคือเก่าล่ะ เจ็ดแปด หลุดเลย
ครับผม รูดเจ็ดกับแปด
สามตัว
เอาผมไปทั้งนั้นนั่นไปนะครับผมเมื่อตัว
อืม
มันก็จะไปดอก
ก็สม
เจ็ดแปด
ก็ที่ว่าเที่ยงไป
เที่ยงเที่ยงจังไป
ไปกัน
รถมันก็มีไม่พอไปย่ำใดก็ได้
แปด
สามตัวหนึ่งเจ็ดแปด
คนเขา หมดแล้วยังไปก็ได้ที่จะให้มีรถอยู่
ได้ได้นั่นได้นั่น
ต้องชม
เตรียมตัวว่าถ้ามีแรงนั่นบ่ทัน
ปูใส่โลโก้แล้วพี่น้อง
เจ็ดกับแปดนี่วิ่งทั้งบนทั้งล่างนี่บ่ครับปู่
แม่น ไม่สิว่าเลขตัวเก่าก็ยา
ครับผม
แต่ว่ามันมันมาอยู่แล้ว
ครับ
เอากลม เพราะว่าเฮ็ดจังไดมันก็มาค่าอยู่ตัวนี้ตัวเดียวตัว
ครับผม
คือว่ามันสิเก่งพร้อมตัวนี้
อืม
เด็กเล่าๆนี่มันมันออกมันออกแปลกๆอยู่ อ่าตัวร่องนั่นนี่เนี่ย
ครับ
อันนี้ละ
ล่ามมันก็สิล่ามไปคือกัน
อันนี้บัดนี้เด้อ
เป็นไข้เป็นหนาวมันก็สิเป็น
ร่องสาม
เออ
สามสี่ครับปู
ที่ได้นั่นนี่บัดนี้
อ่ะ
เตรียมตัว
ไปเตรียมตัวแล้วปู่
สิลงปู
ลงโปแล้ว
ครับ
มือจังสีต้องมือแม่น
ขอบคุณปูหลายๆนะครับเด้อ
ผม
แบ่งปันแนวทางเนาะ
อ่ะนี่ครับท่านผู้ชม
ทางหาอันว่าระยะแม่
อ่าของปู อ่าสมดีห้องพี่น้องผู้ชม
เพราะว่า
ก็ให้ลาวพัฒนามาแล้วเด้อพี่น้องลาวพัฒนา งวดนี้บนล่างอ่าเลขหลักเลขติดก็มีศูนย์ อ่ามีศูนย์มีหนึ่งมีสามมีสี่มีเจ็ดมีเก้าครับผม
หัวตัวร้อนเนี่ย
เอาส่วน
เดี๋ยวเตรียมใส่ใส่ซีกัน
จับคู่ คู่จับคู่กันสามศูนย์
ตัวเด่น
อ่าศูนย์สามศูนย์สี่
ตัวเด่นตัวเด่นตัวรองครับพี่เนาะ
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด
วิ่ง
รับชม วิ่ง ให้วิ่งเจ็ดกับแปดพี่น้องชม วิ่งเจ็ดกับแปดนะครับ เน้นเน้นทั้งสองตัวเลยเจ็ดกับแปดอาส่วนคู่จับคู่ให้สามตัวก็คือเจ็ด
ใส่โลโก้มา
อ่าหนึ่งเจ็ดแปดนี่ครับท่านผู้ชม ของปู่สมดีลาวพัฒนามาแล้วครับผม
ผมก็เลยถอยออกมาอยู่ไกลๆแต่ว่าตัวโยมจับตัวนั้นหวัน ไกลเนาะ ผมจับตัวนั้นนั่นแหละ ผู้ไข่นี่ยังมาไกลเขาเด้อว่าซั่น
อ่ะเด็กคนหลายหางแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อ ลาวพัฒนาของ ปู่สมดีมาแล้วด่วนๆพี่น้องชม มาแล้วด่วนๆ
จังหวัดล่ะ นี่คือดิน
ว่า ถวายมันคือผมว่าเอาไปต้ม
เดี๋ยวไปเติม
โอ้ให้ร้อยหนึงบ่บ่ให้ไหม
อันนั้นนั่นคือ
มันให้คนหักแค้นกันเลย
อันแบบว่า
ลอย
มาหาเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นมาเอานั่นนั่นนั่นผมผมก็เลยว่าหาแนวมาให้เพิ่น ผมมีธุระมาหาเพิ่น
เอาครับท่านผู้ชม ลาวพัฒนาของปู่สมดีก็เสร็จสิ้นลงพี่น้องชม เอาไปเสี่ยงโชคกันนะพี่น้องชม ปู่สมดีให้ลาวพัฒนามาแล้วครับผมให้ลาวพัฒนามาแล้ว อ่าซึ่งของงวดวันจันทร์ที่ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้าท่านผู้ชมของปู่สมดี เอาให้ เอฟ ซี แคปหน้าจออีกรอบหนึงนะพี่น้องชมนี่ครับผมแคปหน้าจออีกรอบหนึ่ง นะครับของลาวพัฒนานะครับเด้อลาวพัฒนา ของปู่สมดี ของวันที่ ยี่สิบ เก้า กรกฎาคม อ่านะครับผม นี่ครับเลขติดเลขหลักอยู่ในนี้หมดนะครับจับคู่ตัวเด่นที่สุดก็คือเจ็ดแปดตัวรองก็คือสามสี่ นะครับผม นี่ของปู่สมดีให้มาเรียบร้อยแล้วครับผมลาวพัฒนาให้วิเคราะห์พิจารณาดีๆช่วยกันด้วยพี่น้องเด้อก่อนจะลงทุนนะพี่น้องก่อนท่านจะลงทุนให้พิจารณาวิเคราะห์กันดีๆเสียก่อนว่า อ่ เลขวิ่งเลขรูดเลขวิ่งเลขจับคู่นั้นอ่าชอบไหม อ่าถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเชิญไปลองชม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม อ่าชมแคปหน้าจอเรียบร้อยกันนะครับผมแคปหน้าจอเอาไว้เรียบร้อยกันนะครับ เอาไว้ไปเสี่ยงโชคกันนะครับผม อ่ะนะครับพี่น้องชมขอให้ เอฟ ซี ท่านจงโชคดีมีความสุขกัน อ่าอย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องนะ อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ทุกคนรวย มีเงินมีทองใช้กันเยอะๆนะพี่น้องเด้อเงินไหลนองทองไหลมาสู่ เอฟ ซี ท่านขอให้ เอฟ ซี ท่าน จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั่วหน้าเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม